สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เป็น วิธีการนะครับใช้มิเตอร์นะครับ เบื้องต้นนะครับพอดีมี พี่ท่านหนึ่งนะครับโทรมาเมื่อกี้นะครับบอกว่า <laughs> ช่างโต้งแบบช่วยหน่อยอะไรเงี้ยครับ วิธีการใช้งานมิเตอร์อะไรเงี้ยเพราะว่าผมเข้าใจว่าพี่เขาอาจจะเป็นมือใหม่แบบ คือไม่เคยมีพื้นฐานเรื่องช่างมาก่อนอะไรเกี่ยวกับช่างอะไรเงี้ยครับก็อยากจะลองทำดูเพราะว่าการทำลำโพง DIY เนี่ยพี่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องสนุกนะครับ เหมือนเป็นงานอดิเรกของเขาอะนะแต่ว่าเขาไม่มีพื้นฐานทางนี้เลยนะครับ ซึ่งคลิปเนี้ยผมก็ยังไม่เคยทำนะครับ เกี่ยวกับมิเตอร์อะไรเงี้ยเพราะว่าผมมองว่ามันแบบมันเป็นเรื่องง่าย เพราะว่าคือผมเคยเรียนมา วิชาเครื่องมือวัดเนี่ยคือตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ตอนเรียนช่างแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือผมก็ลืมคิดไปว่าเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะก็มี เพื่อนๆอีกเยอะนะครับ ที่เขาแบบไม่ได้เรียนช่างมานะครับ คือเขาก็จะอยู่สายแบบ สามัญทีเนี้ยผมก็เลยอ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมทำคลิปให้นะครับ คือต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ได้เก่งนะครับ ผมไม่ได้เก่งเรื่องเกี่ยวกับการแบบใช้เครื่องมือวัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็พอจำได้แบบปูบัวปลานะครับ โอเคนะครับ เริ่มเลยนะครับ อันนี้นะครับเนี่ย ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ หลายยี่ห้อมากเลย ส่วนมากครับหลายๆย่านแบบนี้เขาเรียกว่ามัลติมิเตอร์นะครับ มัลติมิเตอร์คือแบบมิเตอร์ที่แบบ มีหลายๆวัดได้หลายชนิดนะครับ วัดได้หลายย่าน เพราะว่ามันจะมีแบบมิเตอร์แบบที่ไม่ใช่มัลติมิเตอร์ก็มีนะ มันคือมิเตอร์แบบธรรมดาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างตัวนี้นะครับ อันนี้คือแบบโวลต์ก็คือโวลต์นะครับ แอมป์ก็คือแอมป์ วัตต์ก็เป็นวัตต์อันนี้คือไม่ใช่มัลติมิเตอร์นะครับ แต่อย่างเงี้ยคือมัลติมิเตอร์ก็คือสามารถที่จะแบบ คือวัดได้หลายอย่างอ่ะ เอางี้ multi ก็คือเยอะๆอะไรได้หลายอย่างอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนวันนี้ ที่ผม จะมาแนะนำก็คือเฉพาะการวัดที่เกี่ยวกับลำโพงเท่านั้นนะครับเผื่อเพื่อนๆเอาไปใช้งานนะครับ การใช้งานเอาเป็นว่าเป็นการใช้มิเตอร์ใน งาน ลำโพงบลูทูธ DIY แล้วกันนะครับ ปกติประจำที่ผมใช้ก็จะมี โวลต์ นะครับ กระแสตรงนะครับ มีโวลต์นะครับ นี่นะครับโวลต์นะครับโวลต์เนี่ยเขาจะมีแบบอย่างนี้นะครับโวลต์นะครับ อันนี้ผมมีแบบว่าอันนี้ถอยมาใหม่โวลต์นะครับ V นะครับ V นะครับ โวลต์นะครับ นี้นะครับโวลต์ V นะครับ V โวลต์เนี่ยเขาก็จะมี V กระแสตรงนะครับ กระแสตรง อันนี้คือกระแสตรงนะครับเนี่ยครับ นะครับ เพื่อนดูนะครับเนี่ย
กระแสตรง
ตัวนี้นะครับ กระแสตรงนะครับ แล้วก็มี V นะครับ อันนี้ไฟสลับนะครับ ไฟสลับก็คือไฟบ้านเรานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ คือไฟบ้านเนี่ย ที่มันมี220 เฮิรตซ์นะครับ220 โวลต์โทษทีขอโทษ220 โวลต์นะครับ50 เฮิรตซ์นะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือไฟกระแสสลับนะครับ ส่วนอันบนเนี่ยก็คือที่เราจะใช้ก็คือไฟกระแสตรงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คืออันนี้ AC นะครับ อันนี้ DC นะครับ AC นี่คือไฟที่มันแบบกระแสสลับนะครับ ที่มันจะมีการวิ่งแบบ มีบวกลบนะครับ มีไฟกระแสสลับไฟบ้านนะครับ ไฟ DC นะครับ DC ที่เราจะใช้กันนะครับ DC ก็คือโวลต์นะครับ ไฟเขาก็จะเป็นแบบกราฟแบบวิ่งตรงตรงตรง บวก ไปเรื่อยนะครับ 12 โวลต์ก็ 12 ไปเรื่อยนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้นะ ก็ให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลือกที่โวลต์นะครับ โวลต์มิเตอร์นะครับ กระแสตรงนะ กระแสตรง โอเค จากนั้นเราก็วัดนะครับ กระแสตรงเนี่ยเขาก็จะมีค่าโวลต์เหมือนกับกระแสสลับแหละ แต่ว่าเราจะเอากระแสตรงไปวัดกระแสสลับมันจะไม่ขึ้นนะครับ หรือเราจะเอากระแสตรงเนี่ยครับมาวัดเอามิเตอร์กระแสตรงมาวัดกระแสสลับมันก็จะขึ้นอาจจะไม่ขึ้นหรือขึ้นแบบเพี้ยนๆแปลกๆอะไรอย่างนี้นะครับ ขึ้นคือขึ้นไม่ถูกต้องนะครับ โอเคนะครับ เราเลือกให้ตรงนะครับ เราต้องรู้แหล่งจ่ายก่อนว่าแหล่งจ่ายแล้วเนี่ยมาเป็นกระแสตรง อย่างเช่นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเป็นกระแสตรงนะครับ แล้วก็พวก power supply switching เนี่ยที่เราแปลงออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นกระแสตรงนะครับ อย่างสมมติแอมเราเนี่ยเขาจะเขียนบอกเลยว่า เนี่ยครับมันจะมีบวกลบนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเป็นกระแสสลับเขาจะเขียนว่า AC นะครับ AC นะครับ โอเคนี่นะ power บวกลบอย่างนี้นะครับ ก็คือกระแสตรงนะครับ ความหมายของเขานะครับ บางทีเขาจะเขียนว่า DC 12 โวลต์อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะ จากนั้นพอเราเลือกเป็นกระแสตรงอย่างเงี้ย เราก็วัดได้เลยนะครับ วัดได้เลย กระแสตรงเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะครับ มันก็จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ เพื่อนๆนะครับขั้วบวกขั้วลบ แต่ไอตัวมัลติมิเตอร์เนี่ย ถ้าเราจิ้มถูกอ่ะมันมีอีกแบบนึงคือมิเตอร์เข็มนะมิเตอร์เข็มที่เป็นมัลติมิเตอร์ที่เป็นมิเตอร์เข็มนะครับ อันนั้นน่ะเขาจะต้องวัดให้ถูกนะ ถ้าวัดผิดเข็มมันจะตีกลับนะครับ แต่ในสมัยนี้มันเราใช้มัลติมิเตอร์ที่เป็นดิจิตอลนะครับ ถ้าเราวัดผิดขั้วมันจะขึ้นลบ นะครับ ถ้าเราวัดถูกเขาก็จะไม่ขึ้น เขาก็จะขึ้นปกตินะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมวัดอย่างเงี้ยเนี่ยครับ เนี่ยครับ อันเนี้ย23 โวลต์เห็นไหมครับ23 โวลต์เนี่ยครับ ตรงกับpower supply นะครับ power supply จ่ายมา 23 โวลต์นะครับ นี่ก็ ขึ้น 23 โวลต์นะครับ แต่ถ้าเราวัดผิดขั้วนะครับ วัดผิดขั้ว นะครับ เนี่ยครับเขาจะมีเครื่องหมายลบอย่างนี้นะครับ DC ลบอย่างนี้นะครับ แสดงว่าเราวัดผิดนะครับ ให้เรากลับด้าน อย่างนี้นะครับ นี่คือถูกต้องนะครับ โอเคนะ นี่ตามนี้นะ วันนี้ผมจะแนะนำแค่ 2 ตัวนะครับ ก็จะมีโวลต์กับโอห์มนะครับโวลต์มิเตอร์กับโอห์มมิเตอร์นะครับ เนี่ย อันนี้คือ กระแส ตรงนะครับ แต่เวลาวัดกับขั้วนะครับ มันจะขึ้นลบนะครับ เราก็ต้องวัดให้ถูกขั้ว นะครับ แค่นี้นะครับ นี่คือการวัดโวลต์นะครับ วัดโวลต์นะครับ เพื่อนๆ ต่อไปนะครับ วัดโวลต์มีแค่นี้มีแค่นี้จริงๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ใช้นะครับ วันนี้ผมจะสอนแค่2แนะนำแค่2ตัวนะครับ ก็คือโวลต์กับโอห์มนะครับ แค่นั้นเอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยววันหน้าเรามีเดี๋ยวผมนึกได้เดี๋ยวผม <laughs> ทำให้ใหม่เดี๋ยวผมทำให้ใหม่ แต่ส่วนมากที่ใช้กันปัจจุบันนะครับ เวลาผมซ่อมเวลาผมเป็นช่างอะไรเงี้ยส่วนมากครอบจักรวาลเลยก็คือโวลต์กับ โอห์มมีแอมมิเตอร์แต่แอมมิเตอร์เราไม่ค่อยได้วัดนะครับ เราจะวัด แอมมิเตอร์ก็ต่อเมื่อเราต้องการดูกระแสอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เวลาผมซ่อมเวลาผมใช้งานเนี่ยผมจะดูมี 3 ตัวคือมีโวลต์ มีแอมแล้วก็มีโอห์มนะครับมี 3 ตัวนะครับ คือ 3 ตัวเนี่ยคือครอบจักรวาลเลยนะครับเพื่อนๆวัดเป็น 3 ตัวเนี่ยก็คือจบเลยนะครับ ไม่ต้องอะไรมากละนะครับ แต่มันจะมีแบบวัดค่าประจุอะไรวัดค่าไดโอดอะไรอันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไปแบบนั้นไปเยอะละ อันนั้นคืออาจจะลึกไปอาจจะไปเกี่ยวกับช่างที่เขาเป็นงานซ่อมแบบพื้นฐานแบบลึกซึ้งละนะครับ ต่อไปโอเคเป็นโอห์มนะครับโอมิเตอร์นะครับ โอมิเตอร์ดูโอมิเตอร์กันนะครับ โอเคนะครับผมลบก่อน <laughs> อันนี้ผมว่านี่เตรียมเต็มที่นะผมเพิ่งเคยต้องขออภัยนะครับผมเพิ่งเคยใช้ไวท์บอร์ดครั้งแรกเลย <laughs> นอกจากหลังจากที่ผมเรียนจบมาผมก็ไม่เคยใช้ไวท์บอร์ดมาก่อนเลยนะครับ เพราะว่าตอนเรียนก็มีบ้างแบบเพื่อนแบบครูให้ขึ้นไปเขียนบ้างอะไรเงี้ยก็แบบสั่นๆนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่เคยเขียนนะครับ โอเค อันนี้เราไป หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นโอมิเตอร์นะครับไอตัวนี้โอมิเตอร์คือตัวนี้ โอห์มนะครับ OHM นะครับ ใช่ไหมนะครับ หรือไม่ก็ ภาษาไทยก็อโอมโอมนะครับ หอหีบกรันนะครับโอห์มนะครับ คือค่าความต้านทานนะครับ ความต้านทาน นี่ครับ คือค่าความต้านทานนะครับโอเคนะ ผมลบแล้วนะครับ โอมิเตอร์นะครับ ภาษานี้ภาษาอังกฤษภาษาไทย <laughs> อันนี้ค่าความต้านทาน อันนี้คือสำหรับมือใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับ คือพื้นฐานเลยนะครับสำหรับเพื่อนที่ มีพื้นฐานพวกนี้แล้วก็ผ่านได้นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ สัญลักษณ์ของเขาก็คือ นี่นะครับโอห์มมิเตอร์นะครับ4โอห์มนะครับ2โอห์มนะครับ คุ้นไหมครับ คุ้นไหมครับ2โอห์ม8โอห์มนะครับ อันนี้คือค่าความต้านทานของลำโพงนะครับ ของดอกลำโพงเรานะครับเพื่อนๆ2โอห์ม4โอห์ม8โอห์มนะครับ ใช่ไหมครับอย่างดอกนึงเนี่ย ดอกลำโพงดอกนึงเขาจะเขียนค่ามานะครับ ว่า ค่าที่เขาเขียนมาก็จะมีแบบ2โอห์มนะครับ ดอก HK ดอก HK ดอก HK นี่ตัว H นะครับ H H ฮ่องกง H หยางนะครับ H หยาง ดอก HK นะครับ100 วัตต์นะครับ100 วัตต์2 โอห์มเงี้ย ใช่ไหมเขาจะเขียนประมาณนี้ ดอก HK 2 โอห์ม100 วัตต์นะครับเขาเขียน ขนาด 6.5 นิ้ว โอเคใช่ไหม 6.5 นิ้ว <laughs> เขียนเดี๋ยวเขียนผิดนะครับโอเคอันนี้นะครับก็มี 5.25 ใช่ไหม 5.25 HK นะมันมีหลายอันนะครับ4 นิ้ว 4 นิ้วใช่ไหม แล้วก็มีอะไรอีกอะ HK 3 นิ้ว นะครับก็คือหลักๆก็คือเขาจะบอกส่วนมากเขาจะบอกเนี่ยครับ ไม่ว่าดอกจะกี่นิ้วก็ตามนะครับเขาก็จะต้องบอกค่าวัตต์กับค่าโอห์มนะครับเวลาเราซื้อดอกลำโพงอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีรู้ค่าวัตต์ค่าโอห์ม นะครับนี่นะครับ นี่นะครับคือค่าวัตต์กับค่าโอห์มแต่ทีเนี้ยมันมีความเกี่ยวข้องก็คือตรงที่ว่าเวลาเมื่อกี้พี่เขาโทรมาถามเรื่องของการที่ว่าเนี่ยเขาใช้ดอกลำโพงขนาดนี้แล้วทีนี้แอมมันตัดอะไรเงี้ย ใช่ไหมแต่เขาถามว่าแล้วถ้าเราจะวัดค่าโอห์มอะไรเงี้ยเราจะต้องทำยังไงอะไรอย่างงี้นะครับวิธีนะครับก็คือ ทีนี้เรารู้ค่าโอห์มแล้วนะครับอย่างสมมติดอกลำโพงเราเงี้ย ในลำโพงเราต้องรู้ก่อนว่าเราให้นึกภาพก่อนครับนี่ผมจะแวะนิดนึงนะแวะผมอยากให้ ในดอกลำโพงเรานะครับดอกลำโพงเราอย่างเงี้ย ดอกลำโพงเราจะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่เลยนะออกตัวนะครับ นี่ดอกลำโพงเรานะครับมันจะมีเป็นตรงนี้มันจะมีตรงดอกลำโพงมันจะมีเป็นกรวยนะครับเป็นกรวย ผมก็วาดยังไงวะเนี่ย <laughs> ในดอกลำโพงนะครับเพื่อนๆนะครับมันจะมีเป็นกรวยนะครับ ตรงนี้โค้งๆข้างในนี้นะครับเป็นกรวย นะครับมันจะมีตรงนี้จะมีขดลวด นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า void ในนี้นะครับขดลวดนะครับมันจะมีบวก ลบนะครับ เนี่ย void ตรงเนี้ย void ตรงเนี้ย ถ้าเราเขียนสัญลักษณ์ของขดลวดก็คือมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ L นะครับ นี้นะครับขดลวดนะครับ บวกลบนะครับเนี่ยครับสัญลักษณ์นะนี่คือนี่ผมเอาแตกมาจากเอา void แตกมานะครับนี่เป็นขดลวดนะครับ โอเคนะครับนี้นะครับเข้าใจนะครับทีเนี้ยในขดลวดเนี่ยมันจะต้องมีค่า R ด้วยนะครับขดลวดนะครับ ในขดลวดเนี่ยถ้าว่าเชี่ยยิ่งขดลวดเยอะๆเยอะๆเยอะๆมากเนี่ยค่า R มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ค่า R มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับทีเนี้ย เวลาเราใช้เวลาเราเอาดอกเวลาเราจะนำดอกลำโพงมาใช้เนี่ยเราก็ต้องดูค่านะครับ ดูค่าความต้านทานนะครับของดอกลำโพงนะครับ อันนี้นะครับนี่ผม ต่อเลยนะครับทีเนี้ย เนี่ยเราเมื่อเรามาต่ออย่างเงี้ยนะครับเรามาต่ออย่างเงี้ยเรามาต่อในวงจรอย่างเงี้ยนะครับผมให้ดูตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับที่ผมวาดไว้แล้ว <laughs> นี่นะครับนี่คือตัวอย่างการต่อวงจรนะครับ ตัวอย่างการต่อ นี่นะ ประมาณนี้นะ อันนี้คือแอมเรานะครับแอมเรานะครับ เนี่ยครับ ตรงจุดนี้นะครับ เนี่ยซับวูเฟอร์นะครับ กลางแหลมไอ้กลางซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ sub นะครับ ตรงนี้ sub นะครับ แล้วก็กลางซ้ายขวานะครับ ก็คือนี่ดอกเสียงกลางนะครับ นี่ sub คู่นะ อันนี้ sub คู่นะ ให้เพื่อนนึกภาพนะ ผมก็ไม่ได้เรียนศิลปะมาด้วย โอเคนะครับ เนี่ย อันเนี้ยเป็น sub คู่นะ ทีเนี้ยใน sub คู่เนี่ยที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ก็คือในตัวดอกลำโพงเนี่ย เราจะมีค่า R อยู่ นะครับ อย่างสมมุติอย่างดอก HK เนี่ย HK 1 6.5 6.5 นิ้วนะครับ 6.5 นิ้ว100 วัตต์ 100 วัตต์ 2 โอห์ม เอาสี่เอาไม่เอาดีกว่า เอาจริงๆมันไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะไอ้ดอก HK 100 วัตต์ 2 โอห์มเนี่ยแต่ผมอยากให้มันมีแล้วกัน เพราะมันจะได้ลงตัวนะครับเนี่ยอ่ะนี่นะครับ ทีเนี้ยพอ ที่2โอห์มปุ๊บใช่ไหมครับ ทีเนี้ยไอ้แอมตัวเนี้ยเราเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย AS เนี่ย AS เนี่ย AS 21เมื่อกี้ของพี่เขาก็โทรมาถามนะเขาใช้ AS 21นะผมก็อยากอธิบายเดี๋ยวมันผมอธิบายไปแล้วพี่เขาก็แบบ ผมว่าพี่เขาไม่เข้าใจอ่ะเพราะว่าพี่เขาไม่ได้เป็นช่างนะครับเขาก็บอกตรงว่าผมไม่ได้เป็นช่างผม อยากจะหัดทำเพื่อความบันเทิงอะไรอย่างนี้นะครับโอเคเนาะนะครับ ทีเนี้ย AS 21เนี่ยเขาต้องการตรงเนี้ยเขาต้องการตรงเนี้ย4โอห์ม ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย4โอห์ม ตรงนี้นะครับ ตรงจุดต่อนี้นะครับ ตรงช่องเนี้ย อันนี้เดี๋ยวผมถอดแป๊กผมถอดแจ็คก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมลองวัดให้ดูนะครับ ผมปรับโอมิเตอร์นะครับ โอมิเตอร์นี่ครับมันจะมีสัญลักษณ์เลยสัญลักษณ์บอกนะโอมิเตอร์นะครับ ให้เพื่อนๆปรับโอมิเตอร์นะครับ แล้วก็เอาเนี่ยจิ้มได้เลย แต่ต้องถอดปลั๊กออกก่อนนะ ถอดไฟออกก่อนนะครับ ถอดไฟออกก่อนแล้วก็จิ้มอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย เอามิเตอร์จิ้มเลยนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยเห็นไหมตัวนี้ของผมดอกของผมเนี่ยต่อแล้วได้6 5.6 โอห์มนะครับ อย่างเงี้ยของผมเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ 5.6 โอห์มนะครับ ที่ซับวูเฟอร์นะครับซับวูเฟอร์ได้ 5.6 โอห์มนะครับ แล้วก็ตัว อันนี้นะครับที่กลางนะครับ กลางผมได้ 6.5 โอห์มนะครับ นี่ครับ 6.3 นะครับ 6.3 การที่เราวัดตรงนี้เพื่ออะไรนะครับ เพื่อเราดูว่าผลรวมนะครับ ผลรวมของดอกลำโพงนะครับ ผลรวมค่าความต้านทานของดอกลำโพงนะครับ อย่างเช่นเนี่ยอย่างในตัวอย่างในภาพนี้นะครับ อย่างตัวเนี้ย อันนี้มันเป็นดอกเดี่ยวเนาะมันเป็นกลางนะกลางหนึ่งดอกนะครับ กลางหนึ่งดอกค่าตัวนี้มัน4โอห์มนะครับ ตรงนี้4โอห์ม ดอกเขาเขียนมา4โอห์มนะครับ เวลาเราวัดตรงเนี้ยวัดตรงเนี้ย มันก็ได้4โอห์มนะครับ เนาะ ใช่ไหมได้4โอห์มใช่ไหมครับโอเคอันนี้ไม่มีปัญหาอะไร เพราะเราจิ้มตรงเนี้ย มันก็จะได้4โอห์มนะครับตามภาพนะ แต่ทีเนี้ยอย่างตัวเนี้ยอย่างดอก HK ตัวเนี้ย HK คู่เลยซับคู่เลยนี่ยกตัวอย่างเป็น HK นะเพราะเพื่อนๆใช้ HK กันเยอะนะครับอันเนี้ยผมกำหนดให้มันเป็น4เป็น2โอห์ม นะครับเป็น2โอห์มหมายความว่า1ดอกเนี่ยมันเท่ากับ2โอห์มนะครับ1ดอก2โอห์มนะครับอันนี้เขาต่อแบบไหนต่อแบบอนุกรมนะครับ ต่อแบบพ่วงกันนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยต่อแบบเรียงกันแบบพ่วงกันนะครับอันนี้เขาเรียกต่อแบบอนุกรมนะครับ ก็ให้เอา2เนี่ยเอา2อันเนี่ยมาบวกกันได้เลยนะครับ เนี่ยค่า R ค่า R นะครับก็คือเอา2นะครับ2 2บวก2เลยนะครับ2บวก2เท่ากับ4นะครับทีนี้เราวัดตรงนี้ก็จะได้4โอห์ม นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้างั้นอย่างตัวอย่างของผมเนี่ยเมื่อกี้ผมวัดได้ตรงเนี้ยอยู่ที่ เท่าไหร่อ่ะ ที่ เนี่ย 5.6 ใช่ไหมครับ ก็เอา 5.6 หาร 2 ใช่ไหมครับ 5.6 หาร 2 ก็คือ 3 2 จุดก็เป็น 2.8 นะครับ ใช่ไหม ถ้า 3 ก็จะเป็น 6 8 2 16 2.8 โอห์มนะครับ บวก 2.8 เท่ากับ 5.6 เงี้ยโอเคนะครับเพื่อนๆเข้าใจนะครับ ก็มัน 2.8 บวก 2 8 2 16 3 เป็น2บวก2เป็น4ทด1นะครับเป็น5 เป็น 5.6 โอห์มนะครับอย่างเงี้ยคือ ตามนี้นะครับ โอเคนะแต่ถ้าอย่างอีกอันนึงอันนี้คือต่อขั้นอันนี้ต่ออนุกรมนะอนุกรม นะครับ โอเค แต่ถ้ากรณีถ้าต่อขนาน <laughs> กระดานเต็มแล้ว เอาไว้คลิปหน้าได้ไหมคลิปหน้าต่อขนานเนาะแต่คลิปนี้เราเอาเรื่องของการวัดมิเตอร์แล้วกันนะครับวัดมิเตอร์แล้วกันนะสรุปก็คือวันนี้ที่เราเรียนก็ที่เราศึกษากันก็คือมีแค่2ค่านะครับก็คือการวัดโวลต์นะครับการวัดโวลต์เพราะว่ามันไม่ถ้าพูดไปมันจะยาวเนาะเพื่อนๆเนาะพูดไปปุ๊บมันจะเป็นผลพวงกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับก็คือตอนนี้ที่วันนี้ที่เราต้องการก็คือที่จะแนะนำพี่เขานะครับ โวลต์มิเตอร์นะครับโวลต์นะครับวัดโวลต์กระแสตรงนะครับนี่นะครับกับค่าโอห์มนะครับแค่นี้2ตัวนะครับ วันนี้นะครับวันนี้เราใช้แค่2ตัวนะครับก็คือ เมนูนี้นะครับ นี่นะครับโวลต์มิเตอร์นะครับกับอันที่2ก็คือ โอห์มมิเตอร์นะครับ นี่ผมจะพยายามสอนนะครับถึงผมอาจจะเป็นมือใหม่เรื่องการสอนอะไรอย่างนี้นะครับตรงถ้ามันไม่ฟังไม่รู้เรื่องหรือผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมไม่ได้เป็นครูไม่ได้เป็นอาจารย์เนาะแต่ว่าคือผมพยายามจะสอนให้เพราะว่าคือผมตั้งใจจริงๆเพราะว่าอยากจะแบ่งปันให้จริงๆแต่ว่าด้วยความที่ทักษะการสอนผมอาจจะไม่มี skill ในการสอนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับถ้ามันฟังไม่รู้เรื่องแต่ก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยเลยเพราะว่าผมมีเรื่องที่อยากจะแบ่งปันเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าผมก็เป็นช่างมานานนะครับผมก็ทำงานมาหลายปีมากแล้วทีนี้ผมก็จะมี ประสบการณ์ที่ผมสะสมมานะครับแต่ว่าวันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันแต่ว่า ผมก็ไม่มีประสบการณ์เรื่องการเป็นครูสอนนะถ้ามันไม่ยังไงต้องขออภัยด้วยติชมได้นะครับบอกได้ว่าผมผิดพลาดตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับวันนี้แค่2เรื่องนะครับก็คือการวัดโวลต์นะครับวัดโวลต์ ไฟการวัดโวลต์กระแสตรงนะครับ ก็คือให้เราวัดตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนเนี่ยเราเอามิเตอร์วัดเนี่ยเราจะวัดตรงไหนก็ได้นะครับให้เราเนี่ยถ้าแบบเฮ้ยถ้าเกิดโทรมาคุยกันอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าให้วัดโวลต์ <coughs> ก็คืออันนี้วัดโวลต์นะครับ วัดตรงไหนก็ได้นะครับโวลต์นี่คือโวลต์นะครับแต่วัดผิดขั้วก็ได้ผิดขั้วก็ได้นะครับมันจะขึ้นลบแค่นั้นเองแต่ค่าตัวเลขของโวลต์มันก็คือเท่ากันนะครับ อันที่2ก็คือวัดค่าความต้านทานเนี่ยครับวัดค่าความต้านทานของผลรวมของการต่อดอกลำโพงนะครับให้เราถอดไฟก่อนนะแล้วเราก็จิ้มได้เลยเนี่ยครับ อย่างเงี้ยตัวนี้เป็น sub คู่นะครับมันขึ้น 5.6 โอห์มเนี่ยแสดงว่าดอกแล้วประมาณ 2.8 นะครับไม่ถึง 3 โอห์ม แต่สเปคเขาอาจจะเขียน 3 <coughs> หรือเปล่าไม่แน่ใจผมจำดอกตัวนี้ไม่ได้เพราะนานแล้วนะครับส่วนนี้ก็อันนี้เป็นดอกเดี่ยวเงี้ยอันเนี้ยก็ดอกละ เนี่ย6.3 โอห์มเงี้ยนะครับจริงๆอ่ะตามสเปคอ่ะผมบอกเลยว่าบางดอกอ่ะส่วนมากเขาไม่ค่อยตรงบางทีเขาเขียน4เงี้ยเขาเขียน4มันอาจจะ3กว่าๆ3ปลายๆซึ่งมันไม่แน่นอนนะครับ บางทีอ่ะเราอาจจะต้องใช้มิเตอร์นะครับถึงเราจะเป็น DIY มือใหม่ถ้ามีมิเตอร์มันก็ดีนะครับเพราะว่ามันไม่ได้แพงเดี๋ยวนี้นะมิเตอร์มันถูกนะครับถ้าเราจะชอบแบบมีใจรักในการทำงาน DIY แบบทำเล่นให้ความสนุกนะถ้ามีมิเตอร์ครับจะสนุกเพราะว่า <coughs> พวกค่าพวกนี้มันเป็นจินตภาพ มันมองไม่เห็นนะครับเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นอย่างเช่นว่าเนี่ยในสายไฟเส้นนี้มันมีไฟเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราไม่รู้นะครับนี่อาจารย์พูดให้ผมฟังนะผมจำได้อาจารย์สอนผมนานแล้วเขาบอกว่ามันเป็นการมโน <laughs> มันต้องมโนนะครับก็คือเช่นเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างในสายไฟคู่นี้เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีกี่โวลต์อะไรอย่างงี้ครับหรือมันมีไฟหรือไม่อะไรเงี้ยครับก็คือก็มีหลายวิธีนะครับเช่นถ้าสมมุติถ้าไฟเป็นไฟกระแสสลับถ้าเป็นไฟบ้านเนี่ยถ้าอยากรู้ว่ามันมีไฟไหมก็อันแรกคือไขควงนะครับไขควงเช็คไฟนะครับอันที่2ก็คือ มิเตอร์นะครับอันที่3คือใช้มือแตะ แต่อันที่3นี้ไม่ควร <laughs> อันที่3นี้ใช้มือแตะถ้าเป็นไฟบ้านนะครับไม่ควรนะครับโอเคนะพูดเล่นหยอกหยอกหยอกก็คือ <coughs> ในสายไฟเนี่ย ก็คือเรามองไม่เห็นนะครับ เราก็ต้องใช้เครื่องมือวัดเอานะครับเนาะแต่เราต้องดูด้วยว่า เราต้องการวัดอะไรแล้วเราก็เลือกย่านวัดให้ถูกต้องนะครับ แต่มันจะมีอย่างนี้นะเนี่ย <coughs> อันเนี้ยที่ผมซื้อมา ผมก็คิดว่ามันจะดี แต่จริงมันก็ดีแหละ แต่มันไม่ทันใจนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้มันเป็นเหมือน auto เลยนะครับเพื่อนๆ ก็คือเพื่อนๆไม่ต้องมาเลือกย่านวัดละนะครับ อย่างสมมุติเนี่ยเราวัดไฟเงี้ย วัดไฟเงี้ย มันก็ auto ให้เลย เนี่ยครับเพื่อนๆนะครับ คือมันรู้เลยว่าเราจะวัดโวลต์นะครับ อย่างเงี้ย โอเค นะครับ เนี่ย คือผมไม่ต้องปรับอะไรแค่ผมเปิด โอเค นะครับ อย่างเงี้ย อย่างนี้ผมไม่แน่ใจว่าอย่างนี้เขาเรียกว่ามัลติมิเตอร์หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง smart นี่ไง ผมไม่ทัน ผมเกิดไม่ทัน เพราะผมคนรุ่นเก่า เขาเขียนไว้เลยว่า smart multimeter นี่นะครับ เพื่อนเห็นด้านบนใช่ไหมครับ นี่นะครับ ก็เนี่ยครับเขาเลือกย่านวัดเราเลยนะครับ เนี่ย ขึ้นเลย 23.57 โวลต์นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาหมุนนะครับ มาหมุนงี้นะ แต่ว่าตรงนี้บางทีแบบมันไม่ทันใจผมว่าคือบางทีแบบ ผมจะวัดอีกอย่างแล้วมันจะไปขึ้นอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย ก็ทำให้ผมไม่ค่อยสะดวก แต่ทีนี้ถ้าใช้งานพื้นฐานนะ ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ มันเขียนว่า Smart Multimeter นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมลองจะวัดโอห์มซิว่าเขาจะวัดได้ไหม ผมจิ้มนะครับ ได้ค่าโอห์มด้วย เห็นไหมครับ แล้วก็มีเสียงร้องด้วยช็อตด้วยเขาก็เก่งอยู่นะครับ เนี่ยครับเขาก็เก่งอยู่นะ โอเคอ่ะช่องนี้ นี่นะครับ เขาเก่งอยู่นะครับ โอเค โอเค นี่นะครับก็คือวิธีการใช้งานนะครับ อันนี้คือชื่อว่า Smart Multimeter เนี่ย อันนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดแบบ ไม่ถนัดเรื่องมิเตอร์นะ อันนี้ก็ได้นะครับ Smart Multimeter เฮ้ยเขาเก่งอ่ะ เนี่ยครับ เป็นจอดิจิตอลด้วย โอเคนะครับเพื่อนนะครับ ถ้าวัดโวลต์เมื่อกี้เนาะเขาก็ขึ้นเลยเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ คงไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมทำการวัดอย่างอื่นเนาะ อย่างเงี้ยผมได้ไว้บอร์ดมาละ ผมก็จะพยายามฝึกการสอนนะครับ แล้วเอาความรู้มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ